นี่นะครับ ทุกคน ทุกคนจะได้ยินเสียงลมนะครับ เมื่อขับรถแล้วเนี่ยจะได้ยินเสียงลมเข้ารถนะครับ เรายิ่งขับเร็วด้วยก็จะยิ่งได้ยินเสียงลมเข้ารถค่อนข้างจะแรงนะครับ เดี๋ยว ผมจะไปหาวิธีทางแก้ปัญหากันว่าเสียงลมเข้ารถแบบนี้จะแก้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูครับ สวัสดีครับนะครับ นี่ผมก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับสายยางนะครับ เก็บเสียงนะครับ ติดบริเวณขอบประตูนะครับ ตอนนี้ผมจะติดบริเวณขอบประตูของประตูหลังนะครับ ทุกคนนะวิธีการติดตั้งก็ไม่ยากครับทุกคนนะเพียงแค่เรานะครับ เอาตัวยางนะครับ ทุกคนเสียบใส่หรือกดใส่บริเวณขอบประตูนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนี่นะครับ
Oh my god.
ไม่ยากเลยนะครับ ทุกคนนะส่วนเกินนั้นเราก็ใช้คัตเตอร์ตัดออกครับทุกคนนี่นะครับตัดออกแบบนี้เลยนะ ในถุงนะครับเขาก็จะมียางเก็บเสียงมาให้ทั้งหมด 2 เส้นนะครับ ทุกคนนะ ใส่ทางด้านซ้ายด้านขวานะครับ เราก็กดให้แน่นแบบนี้เลยนะฮะนี่แบบนี้นะครับนี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราลองปิดประตูนะครับ ทุกคนนี่นะครับทุกคนนี่เรียบร้อยนี่เองนะครับ ทุกคนนี่ก็จะเห็นว่าตัวยางตัวนี้นะครับก็จะมานะครับซีลบริเวณขอบประตูตรงนี้นะครับ ป้องกันลมไม่ให้เข้านะครับ หรือไม่ให้เสียงลมเข้าภายในรถยนต์นะครับ หรือภายในห้องโดยสารนั่นเองนะครับนี่นะครับ ทุกคนง่ายๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปติดอีกข้างนึงครับทุกคน
Ready, go!
นี่ไม่ยากครับทุกคนนะนี่นะครับเพียงใส่กดใส่แบบนี้เลยครับมันก็จะเข้าล็อกของมันเองโดยอัตโนมัตินะครับ ทุกคนนี่นะพอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่นะ แค่นี้เองนะครับ ส่วนเกินเราก็ใช้คัตเตอร์ตัดออกนะครับคัตเตอร์ตัดออกให้เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับทุกคนนะนี่นะครับ นี่เรียบร้อยครับทุกคนนี่ก็จะซีลยางแบบนี้เลยนะครับ ซีลกันเสียงลมเข้านะครับ แบบนี้เรียบร้อยเลย ถือว่าโอเคมากครับทุกคน
Oh my god.
สำหรับยาง เก็บเสียงหรือยางป้องกันลมเข้าในห้องโดยสารแบบนี้ครับทุกคนโอเคมากเลยครับ